สวัสดีค่ะ ตามไปกับ MameawJa นะคะ วันนี้เราจะพามาเดินงงๆกันในดงของถูกกันนะคะ ที่ย่านคลองถม เป็นแหล่งรวมสินค้าหลากหลายเลยนะคะ ทั้งเสื้อผ้าของเล่นเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็อะไหล่รถยนต์ ซึ่งถ้ามากันช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะคึกคักยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครนะคะชอบเดินอากาศเย็นหน่อยนะคะ ก็แนะนำกันที่คลองถมเซ็นเตอร์ค่ะ เดี๋ยวตามเราไปเดินงงๆกันเลยค่ะ
ข้ามถนนมาตรงถนนมหาจักร ต่อเพื่อมาตรง คลองถม แหล่งรวมอุปกรณ์ ใดๆ โอ้ โอเวอร์ เขาขาย นาฬิกาเพียบเลยนาฬิกาเด็กน้อยเต็มเลย ก็เป็นแหล่ง ของสายช่าง ก็มา ก็จะเจอวัด ชัยชนะสงคราม ก็ เห็นวัดไม่ได้ ขออนุญาต และวัดชัยชนะสงครามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สร้างเมื่อพุทธศักราช 2391 ในรัชกาลที่ 3โอ้ พระอุโบสถสวยสดงดงาม ก็ วัดในเมืองมักจะอยู่ติดกับ โรงเรียน มันเขาจะมีงานด้วยไหมเนี่ย หรืออะไร มาเห็นคนเยอะเลย ก็มาช่วงจังหวะเขามีงานพอดีนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าไปไหว้พระเพราะว่าเด็กนักเรียนเยอะเลย สายช่าง ไม่ควรพลาด ที่จะมาตรงนี้ นกพิราบในแนว คงจะ คุ้นเคยกับคนมากเกินไปละ อันนี้เป็นตึก ธนาคารสีเหลือง สวย เป็นตึกเก่า สวยดี ก็เดี๋ยวจะไป คลองถม เซ็นเตอร์ ไปตลาดนัดคลองวัฒนาปันสุขวันศุกร์กลางคืนก็คือคืนนี้มา น่าจะไปหาอะไร หาห้องน้ำกับ หากาแฟ แล้วก็กลับ เนาะ น่าจะตรงนี้แหละ ฮารุฮารา ไฟเยอะแยะ มีร้านกาแฟ แต่ว่า น่าจะต้องหาห้องน้ำก่อนปวดฉี่ก่อน โอ้ ตรงนี้นี่ แสงไฟ ระยิบระยับระยิบ โอ้ก็ดีนะอันนี้ ออกเย็นๆหน่อย เมื่อกี้ร้อน ของเยอะจุงเวยโอ้ อู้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  อันนี้น่าสนใจอ่ะ แต่เราจะแบกยังไงกลับ อยากได้อ่ะแต่แบกไงวะ เพียบเลย เนี่ย มันเหมาะแก่การ ทำแคมป์ของเรามาก แต่จะแบกยังไงกลับ <sighs> คนไปโอ้ โหอันนี้เจ๋ง โอ้เจอแล้วห้องน้ำเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกัน3 บาท เข้าห้องน้ำแล้วก็เติมน้ำก็ดี โอ้เมื่อกี้มีนมหมูปั่นด้วยเราลืมเอานมหมูปั่นไปอีกอ่ะ มีให้เลือกหลายเมนูเมื่อกี้เราเลือกเป็นชา มีหวานนวม ไอศครีมก็มี โอ้ไอศครีมก็น่ากิน เออ นั่งก่อนแล้วกัน เหนียว หวาน 50% อืม 399เพียบเลย แต่อยากได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ มีทุกอย่างจริงๆ โอ้ อืม ใครไม่มีเวลามาแถวนี้นะฮะ นาฬิกาเพียบเลย แบบไปรู้สึกแบบ
เป็นคลิปที่คนถ่ายก็งงๆนะคะ ในดงของสายช่าง แต่เราก็ไม่หลุดคอนเซปต์นะคะ เราผู้ที่เห็นอะไรก็สวยไปหมด ก็ตื่นเต้นไปหมดเลยค่ะ ของนะคะ ราคาก็เป็นมิตร อยากได้หลายอย่างเลย แต่ว่าไม่รู้จะเอากลับยังไง โอกาสหน้านะคะ ต้องเตรียมการมาใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ